ทุกข์เลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นบางครั้งนะไม่ใช่เป็นตลอดนะเราคิดว่าพระอรหันต์นี่คงได้เป็นตลอดอย่างเงี้ยจิตใจที่มันปลอดโปร่งโล่งเบามันเป็นยังไงนะกิเลสที่มันเคย เราหนักใจกับมันโอ้ไม่เห็นหมดสักทีมันก็ลดลงไปเว้ยมันก็ บางอย่างเคยกินอร่อย เราก็รู้สึกว่าเราไม่กินก็ได้ก็ไม่ได้เป็นเดือดร้อนไม่ได้ไปอะไรอาวรณ์กับมันนะบางทีอะไรอร่อยมายกให้ลูกน้องกินไปหมดก็ยังเคยเลยว่ามันยังติดอยู่ให้มันกินไปนะแล้วก็ไม่ต้องกินก็ได้อะไรกินอะไรที่มันมีประโยชน์อะไรเงี้ยก็มีหลายครั้งอะไรเงี้ยนะก็ไม่ได้ไปเสียดายหรือไปติดอะไรบางทีลูกน้องมันมาให้อาตมายังไม่อยากเอาเลยบอกเฮ้ยมันกินอะไรขนมเด็กๆ <laughs> อะไรเงี้ยมันรู้สึกเราไม่ไปอาวรอะไรกับไอ้เรื่องของกามรูปรสกลิ่นเสียงอะไรเท่าไหร่ มันรู้สึกมันสบายมันเบามันรู้สึกอย่างนี้เองเนาะอิสระจากการไม่ติดไม่ยึดอะไรเงี้ยนะ มันก็ รู้สึกว่าเรา ก็มีก้าวหน้าได้ก็ได้บำเพ็ญ ไม่ใช่ หมกมุ่นแต่เรียนรู้เยอะแยะมากมาย แต่ไอ้ตัวที่ลดละกิเลสเราเนี่ยมันมีบ้างหรือเปล่า นะมันต้องมาสำรวจตัวนี้เป็นตัว แก่นแท้เลยตัวบำเพ็ญตัวที่เราได้ศึกษาตัวเอง อันมาถึงศรัทธาพ่อท่านเพราะอันนี้แหละคือสอนให้เรานะให้เรารู้จักลดละหน่ายคลายนะแล้วก็ท่านก็เข้มงวดกวดขันอยู่เรื่อยๆนะ อะไรต่างๆมันจึงเห็นได้ว่าโอ้โหท่านเป็นสัตบุรุษที่ เหมือนกับอะไร ที่เคยมีผู้บอกว่า ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกอะไรเงี้ยนะ ท่านฝึกคนได้เก่งจริงนะเอาคนมาทำงานมาช่วยงานศาสนาช่วยงานส่วนรวมไม่เห็นแก่ตัวเสียสละนะ โอ้โหสุดยอดนะ การจะมาเจออย่างนี้ มันง่ายที่ไหน เนี่ยมันทำที่ศรัทธามันศรัทธา ในลักษณะนี้มากกว่านะอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังในฐานะที่ฟังเรื่องของศรัทธาละศรัทธามันต้องศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญานะท่านสอนคนเนี่ยนะสอนคนให้มารู้ตามนะ ไม่ใช่ให้มาตามโดยไม่รู้ คำนี้ก็ดีนะสอนคนให้รู้ตามไม่ใช่ให้คุณมาตามโดยที่คุณไม่รู้เรื่องเลยมาตามทรงเดชไอ้งั้นท่านไม่เอาหรอกโง่แบบนั้นนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ และมีอีกอันหนึ่งคือเรื่องของศรัทธาเรื่องของอะไรนะ อันนี้เรามาเคยมาเทศแล้วบางคนก็บอกว่า นะ มัน เขาไม่ค่อยเห็นด้วยว่าง่ายๆแต่มาเห็นว่ามันก็ดีนะมันก็จริงนะแต่เข้าใจคือท่านเข้าใจร้อยเรียงคือเรามาเป็นคนที่ ไม่เลือกของใครดีเอาหมด <laughs> แม้แต่เรื่องของ ฆราวาสญาติโยมอะไรที่เขาเก่งๆเป็นนักปราชญ์ที่ เขียนได้ดีได้คมคายสละสลวยอะไรดีๆแม้แต่ของบ้งของเบ้งอะไรมายังเอามาเลย <laughs> นะ มีคำอะไรที่ดีๆอันนี้ของวัดหินหมากเป้ง นะหลวงปู่เทศอ่ะรู้จักใช่ไหมปู่เทศเทศรังสี ท่านมาชอบอ่านนะคำคมของท่านคมดีนะ ท่านร้อยเรียงอันนี้ได้ดีมากเลยนะ เรื่องของศรัทธา ท่านบอกว่าคนเราเนี่ยนะ ถ้าศรัทธา มากเกินไป แล้วขาดปัญญาเนี่ยนะศรัทธาจะไม่คิด เลยว่ามันถูกผิดอะไรเงี้ยเอาแต่สัตว์พวกนี้งมงายจริงไหม ศรัทธาแต่ขาดปัญญาเนี่ยพวกนี้จะงมงายแต่พวกมีปัญญามากนะปัญญารู้ไปหมดอะไรไปหมดแต่ไม่ค่อยศรัทธาเลย พวกนี้มานะทิฏฐิเยอะ นะ ไม่ค่อยเชื่อใครง่ายหรอกนะเพราะปัญญาตัวเองเยอะไง นะไม่ค่อยศรัทธาใครง่ายๆนะพวกนี้ทิฏฐิเยอะโอ้โหจะมาเห็นมาหลายคนละนะพูดพระธรรมะนี่จ่อยๆเลยนะ ดีไม่ดีข่มพระด้วยนะ แต่ว่า <laughs> ทิฏฐิมานะเต็มหัวเลยนะ แล้วก็พวกที่สมาธิมีมากนะสมาธินี่คืออยู่ในภพอ่ะ นะ แต่ว่าขาดปัญญาพวกนี้จะโมหะ เอาแต่นั่งเข้าฌานติดอยู่ในภพหลับตาอะไรพวกเนี้ยพวกนี้โมหะนะคิดลึกอะไรไม่ค่อยออกหรอกนะ ชอบไปติดภพอยู่อย่างนั้นนะเหมือนกับสมาธิเนี่ยทางสายน้องก็หมายถึงนั่งหลับตาไงอยู่ในภพสมาธิเขานะ
เป็นสมาธิฤาษี
สมาธิแบบฤาษีอะนะ ถ้ามีปัญญานะปัญญามาก เมื่อกี้สมาธิมากแต่ขาดปัญญาใช่ไหม พวกนี้โมหะ ทีนี้ถ้าปัญญามากแต่ขาดสมาธิล่ะ <coughs> พวกนี้ก็จะฟุ้งซ่าน <laughs> เพราะว่าสมาธิไม่ค่อยมีแล้วจิตไม่ค่อยสงบอะนะสมาธิแบบพุทธแบบฤาษีอะไรก็ไม่มีอย่างนั้นนะแต่ปัญญาเยอะพวกนี้จะฟุ้งซ่าน นะน่าคิดไหมอันว่าจริงเหมือนกันนะ ร้อยเรียงไว้ดีนะนี่คนที่วิริยะมากขยันมากภาคเพียรเก่งแล้วก็ไม่ค่อยมีสมาธิอะนะไม่ค่อยมีสมาธิไม่ค่อยสงบไม่ค่อยพวกนี้จะเหนื่อย เหนื่อยนะขยันแต่โง่นะคือเหนื่อยเปล่าโอ้โหเหน็ดเหนื่อยไปเฮ้อทำอะไรแต่ไม่ค่อยสมาธิสงบไม่เป็นนะ พวกมีสมาธิสงบนะสมาธิแบบฤาษีอะไรก็แล้วแต่นะแล้วขาดวิริยะล่ะ นะ เอาแต่สงบ ไม่ขยันนะพวกนี้จะเป็นไงรู้ไหมขี้เกียจ <laughs> จะกลายเป็นคนขี้เกียจเพราะเอาแต่ติดภพนะ ที่ดีที่สุดคืออะไร มีสติมากอันนี้มีเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะแล้วบอกนี่ไม่มีคุณไม่มีแต่คุณไม่มีโทษนะขอให้มีสติเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องสติปัฏฐานสี่ละ นะ จะได้เข้าใจเทียบกันเลยระหว่างสติปัฏฐานสี่กับอานาปานสติ จะคู่กันนะแล้วมันต่างกันยังไงนะ สติปัฏฐานสี่เอาละแยกศัพท์อีกละทีเนี้ยนะอาตมาชอบตรงนี้ที่พ่อท่านแยกศัพท์แล้วเข้าใจได้ง่ายสติก็รู้แล้วใช่ไหมสติมาจากคำว่าสตะเต็มร้อยนะสติ นะ แล้วปัฏฐานล่ะ นะ
เป็นที่ตั้ง
รู้ฐานะของตนนะเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานคือต้องมีสติรู้ฐานะ รู้ฐานะของตนนี่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานแล้วมีสี่อะไรบ้างเดี๋ยวจะไล่ฟังนะ และอานาปานสติล่ะคืออะไร
ก็พิจารณาลมหายใจ
นะไปลมหายใจเลยนะเขาจะเข้าใจอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะ แต่อานาปานสติคือจับจิตให้มั่นรู้ในขอบเขตของจิตอาณา เข้าใจคำว่าอาณาไหม
อาณาเขต
อาณาเขต ขอบเขตนะ ขอบเขตให้มีขอบเขตนะจับจิตให้มั่นรู้ขอบเขตของจิตนะรู้ให้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆนี่อานาปานสติ ที่จริงมาก็สงสัยไหมนี่อานาปานสติทำไม รู้ลมหายใจเข้าก็รู้หายใจเข้าหายใจออกก็รู้ให้ออกหายใจเข้าสั้นก็รู้ไม่รู้ทำไม <laughs> ทำไมคิดในใจก็นะมันได้คำตอบพ่อได้ว่าไง คนที่จิตมันยังฟุ้งซ่านมันต้องอาศัยลมหายใจเป็นกสิณอยู่มันเป็นสมถะไง ถ้าเป็นกำหนดอันหนึ่งจะใช้ก็ได้แต่จริงๆก็มามัวดูลมหายใจมันไม่ทันกิเลสหรอกกิเลสมันไวยิ่งกว่ามาดูลมหายใจดูใจดูจิตจิตที่มันมีกิเลสเป็นยังไง ทีนี้สติปัฏฐานสี่ ตั้งใจฟังให้ดีนะถ้าไม่ตามไม่ทันนะมันจะงงๆอาตมาเองก็ยังบางทียังงงๆเลยบางที อ่านมาหลายเที่ยวแล้วจดมาบันทึกมาแต่ถ้าเรามาใช้เป็นแล้วมันจะเข้าใจ มันจะมาเริ่มตั้งแต่กายใช่ไหมสติปัฏฐานสี่มันจะมีกายเวทนาจิตธรรมถูกไหม ที่เรียนมาฟังอยู่มาจนชินหูเลยใช่ไหม จะมีกายเวทนาจิตธรรมนี่มีซอยอีก <coughs> กายมีกายในกาย เวทนาในเวทนา มันยังไงมันจะต้องมีข้างในอีกเหรอข้างนอกเลย นะมันจะสับสนตรงนี้มันจะแยกยากตรงนี้เพราะฉะนั้น คำว่ากายในกายนะกายก็ต้องถ้ากายในกายมันก็ต้องมีนอกกับในถูกไหมกายนอกกับกายในถูกไหม มันถึงจะมีในใช่ไหมมันต้องมีนอกมาก่อน ไอ้กายนอกมันคืออะไรอ่ะก็คืออายตนะหกนั่นแหละนะกายนอกมีอายตนะหกคืออะไรหูตาจมูกลิ้นกายใจถูกไหมนี่คือกายนอกนี่ถ้ามาเป็นกายในเป็นไง กายในก็คือ หูทำหน้าที่อะไร ฟังเสียงได้ยินตา เห็นรูปนะถ้าหูตาจมูกลิ้นมันทำหน้าที่แค่เห็นรูปฟังเสียงได้ยินเสียง อะไรแค่นั้นมันก็ยังไม่มีอะไรถูกไหม มันก็เป็นแค่กายสัมผัสเฉยๆทีนี้พอ รับสิ่งเหล่านั้นมาละรับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจากตาหูจมูกลิ้นกายใจมาละมันก็ส่งมาทางเวทนาละ นะ มันเป็นขั้นๆมันคือมันละเอียดเป็นขั้นๆไงเวทนาเป็นไงเวทนาคือ รับรู้การกระทบผัสสะมาจากกายนั่นเองอะถูกไหม รับรู้ยังไง ตาก็เห็นรูป เห็น นะ ถ้ามันเห็นเฉยๆมันก็ยังไม่เกิดเวทนายังไม่เกิดสังขารร่วมถูกไหมนะมันก็ยังเป็น รูปแค่ธรรมดาปกติทีนี้มันจะเห็นชัดก็ตรงที่ว่านะ มันจะเห็นแล้วว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยนะไอ้ที่เกิดเวทนาเนี่ยมันเป็นเคหิสัต เค หสิตะเทวเวทนาหรือว่าเป็นเนคขมะเวทนาถูกไหม ถ้าเป็นเคหสิตะคือแบบโลกโลกความสุขแบบโลกโลกคือสุขสมกิเลสใช่ไหม มันก็จะเกิดอะไรจิตมันก็จะเริ่มละมันจะเริ่มละมันเกิดเวทนาละทีนี้มันก็จะเกิดกิเลสผสมละ นะถ้าคุณชอบมามันก็กิเลสมันก็จะชอบถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ผลัก นะมันก็มีกระดูดกับผลักนั่นนะนะมันก็ไปเกิดเวทนาในเวทนานะ เวทนานอกก็คือ ความรู้สึกรับรู้กับมันนะที่เห็น ที่มันมารับรู้มันจะ เวทนานอกก็ยังไม่ได้เกิดอะไรถ้าเวทนาในมันก็ เกิดกิเลสเพิ่มละนะก็แค่นั้นเองมันก็เป็นความละเอียดเป็นชั้นๆขึ้นมาจนกระทั่งมาถึงขั้นจิตนะขั้นจิตจิตจิตในจิตจิตก็คือรับรู้ใช่ไหมจิตคือนะจิตที่ตัวที่ไปรู้เนี่ยนะ พอรับรู้เสร็จปั๊บ คุณจะรู้ว่า มันเกิดกิเลสหรือไม่เกิดกิเลสคุณก็มาเทียบตามใน เจโตปริยาน16นะเจโตปริยาน16จำได้ไหมคุณมีราคะมันเกิดราคะก็รู้ว่าเกิดราคะไม่รู้ว่าราคะไม่เกิดราคะก็รู้ว่าไม่เกิดราคะเกิดโทสะก็รู้ว่าเกิดโทสะไม่เกิดโทสะก็รู้ว่าไม่เกิดโทสะคุณไล่มาเลยเจโตปริยาน16นะ จำเป็นคู่ๆที่พ่อท่านเคยแนะนำมาถ้ามาพูดแล้วมันจะยาวนี่คือในเรื่องของจิตจิตที่รู้ พอรู้จิตนอกก็แค่รู้มันเฉยๆใช่ไหมถ้าจิตในคุณเริ่มกิเลสผสมละ นะก็เป็นจิตในจิตละ ทีนี้ธรรมในธรรมล่ะ ก็จะมีธรรมนอกธรรมนอกคืออะไรธรรมนอกก็คือหัวข้อธรรมที่คุณจะมาใช้กับฆ่ากิเลสนะ หัวข้อธรรมแรกๆมันก็อยู่ในหัวข้อธรรมอยู่ในกระดาษอยู่ในสมุดอยู่ในเอกสารอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นหัวข้อธรรมแต่ถ้าเราหัวข้อธรรมนั้นมาใช้ มันก็เป็นธรรมในธรรม เข้าใจยังมันก็แยกเงี้ยธรรมนอกธรรมในนะก็จะเป็นสภาวะที่ นอกในนอกใน นะมันก็เป็นชั้นๆอย่างเงี้ยมันก็อาศัยจากตั้งแต่อายตนะนะหูตาจมูกลิ้นกายใจ นะหูตาจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นแค่นอกไงถ้ามาเป็นในปุ๊บ อีกชั้นหนึ่งหูก็ทำหน้าที่ได้ยินเสียง นะ พอได้ยินเสียงมันก็ส่งมาที่เวทนา นะ กายเวทนาเวทนานี่ความเริ่มรู้สึกแหละ นะถ้ารู้สึกเฉยๆมันก็เป็นเวทนานอกถ้ารู้สึกมันมีการร่วมปรุงแต่งสังขารเกิดกิเลสนะเวทนาแล้วมันเป็นไงมันเกิดชอบเกิดไม่ชอบมันก็รู้แหละถ้าเกิดชอบเกิดไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเวทนาในละ นะนี่พอเวทนาเสร็จปุ๊บมันก็ นะจิตก็ทำงานละ นะเกิดมากเกิดน้อยอะไรคุณก็มาสำรวจดูตามเจโตปริยานที่พระเจ้าท่านกำหนดไว้ใช่ไหม พอรู้ว่ามันเกิดกิเลสขั้นนี้ละคุณจะจัดการกับมันยังไงคุณก็เอาธรรมะมาจัดการ นะถ้าธรรมะธรรมดาคุณรู้หัวข้อธรรมหมวดธรรมสโลกธรรมคติธรรมอะไรคุณมาแล้วเสร็จแล้วคุณเอานั้นมาใช้มันก็เป็นธรรมในธรรม ใช้สติปัฏฐานสี่นี่ทำให้หมดกิเลสก็ได้ถูกไหม แต่นี้อธิบายเหมือน slow motion เนี่ยให้เป็นขั้นตอนไม่งั้นเราก็ไม่เข้าใจมันทำงาน กันเป็นระบบยังไง แต่จริงๆแล้วมันเกิดกิเลสมันเกิดพรุดเดียวเองนะ เดี๋ยวเดียว ช่วยรัดนิ้วเดียวคดีจับถูกแล้ว ใช้ได้ก็อย่างนี้แหละนะแต่เราถึงบอกแม่ไม่ค่อยอยากอธิบายเลยเพราะมันอธิบายไปแล้วมัน ก็เข้าใจยากอยู่นะ แต่เอาละเข้าใจอย่างนี้ก็ดีแล้วก็ลองดูนะ ผมก็ใช้ทั้งสติปัฏฐานแล้วสติเนี่ยนะแปลกนะมันมีหลายหมวดจังเลยนะสตินะ ในสติสัมโพชฌงค์ก็มีไหมนะสติธรรมวิจยะวิริยะสติปัฏฐานสี่ก็ต้องเริ่มตั้งแต่สติมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชนสติปุถุชนสติ
ใช่สติก็ยังมีแยกเป็นสารระนาบอีกนะ สติปุถุชนสติกัลยาณชนสติอริยชนนะ อันมันก็ไม่เคยได้ยินมาได้ยินเฉพาะท่านเนี่ยนะท่านแยกไว้โอ้จริงเนาะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆสติมันมีหลายระดับคนเรา นะต้องมาแยกออกให้ออก นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมสำคัญที่สุดคือต้องอ่านกิเลสออกแยกกิเลสเป็นและต้องฆ่ากิเลสได้ นี่ถึงจะเรียกว่าการปฏิบัติธรรม นะโดยใช้หลักศีล สมาธิปัญญา ไม่พ้นหลักพวกนี้หรอกนะศีลคืออะไรศีลคือหลักเกณฑ์ที่ไม่ควรไปละเมิด สมาธิคือไงสมาธิคือจิตตั้งมั่นเอาจริงที่จะไม่ไปละเมิดศีลนะมันจะเกี่ยวโยงกันหมดใช่ไหม นะแล้วปัญญาล่ะปัญญาคือรู้จริงตามความเป็นจริง นะ รู้การละเมิดศีลมันไม่ดีเราก็จะไม่ทำนี่เรียกว่ามีปัญญา ศีลสมาธิปัญญา นี่เป็นต้นนะ สมาธิแบบพุทธไม่สับสนแต่ซับซ้อนไม่ลึกลับแต่ลึกซึ้งไม่งมงายแต่งมง่ายอันว่าเก็บไว้หมดนะอะไรต่ออะไร อ่านหนังสือออกสำคัญอ่านเหตุการณ์ออกสำคัญกว่าอ่านคนอื่นออกสำคัญยิ่งแต่อ่านตัวเองออกนี่สำคัญที่สุดสรุปแล้วคือต้องอ่านตัวเองให้ออก เนี่ย คืออาตมาถึงมันรวบรวมเนี่ยอาตมาต้องแบบให้มันเป็นขั้นเป็นตอนและต้องให้เข้าใจเป็นระดับไปนะว่ามันจะเริ่มต้นยังไง มันคืออะไรทำแล้วมันได้อะไรอะไรประมาณนั้นนะมันเป็นคนอย่างนั้นถ้าไม่งั้นนะถ้าขาดช่วงไม่เรียงกันนะสับสนไปไม่ถูกเลย คนเราเนี่ยนะศรัทธาแล้วเนี่ย มันก็มาทำในสิ่งที่ดีที่สุดถูกไหม ไม่รู้ใครเขียนแต่มาก็จำไม่ได้หรือจะเป็นท่านอาจารย์พุทธทาสไม่รู้เขียนไหมบอก คนเราสร้างโรงเรียนเนี่ยนะก็ยังไม่ใช่กุศลสูงสุดเลยนะ ให้คุณสร้างโรงพยาบาลอีกก็ยังไม่ใช่กุศลสูงสุดโอ้โหสร้างโรงพยาบาลมันน่าจะกุศลสูงนะช่วยคนเจ็บคนป่วยใช่ไหม สร้างวัดสร้างโบสถ์ก็ยังไม่ใช่กุศลที่สูงสุดนะ ถ้ายังไม่ทำให้ใครฉลาดขึ้นนะเกี่ยวกับเรื่องของการดับทุกข์การกระทำใดๆที่ นะเกิดความสว่างไสวทางธรรมแก่เพื่อนมนุษย์ทำอย่างนี้ได้เนี่ยถึงจะเรียกว่า เป็นกุศลที่สูงสุด น่าคิดไหม เพราะสร้างโรงเรียนเนี่ยนะสร้างโรงเรียนมาเนี่ย นะ มันไม่แน่นะบางทีได้เด็กดีเด็กเก่งแต่ไม่ดีนะไปเที่ยวคดโกงอะไรก็ได้ใช่ไหม สร้างโรงเรียนก็ไม่ใช่ว่าจะสอนให้คนได้เป็นคนดีหมดทั้งหมดเมื่อไหร่แม้แต่เรามีโรงเรียนสมาธิขาเนี่ยเด็กบางทีก็โอ้โหสอนยากอาจารย์อยู่จะรู้ดีเนาะ โอ้โหเข็นยากมากเลยมัน เหนื่อยไม่รู้จะได้อะไรสักกี่คนเนาะ ก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดกันมันดีไม่ดี มันไปโทษเด็กไม่ได้เพราะเราไม่เก่ง <laughs> อันว่าคิดอย่างนั้นนะเราทำได้แค่นั้นนะอย่างสร้างโบสถ์สร้างวัดทุกวันเนี้ยมันเฟ้อไปละเกินไปละไม่ใช่กุศลสูงสุดเลยหรอกนะดีไม่ดีก็เหมือนกับอะไร ทำให้พระเจ้าขี้เกียจพูดง่ายๆนะมันอยู่สบายเกินไปแล้วไม่ได้ปฏิบัติทำอะไรดีไม่ดีก็มาหลอกชาวบ้านอีกอะไรหากินกับ นะศรัทธาของญาติโยมเลยก็มีเยอะนะจะถือว่าเป็นศรัทธาสูงสุดเป็นกุศลสูงสุดมาว่ามันไม่ใช่ละนะ แต่การให้ธรรมะและให้คนฉลาดขึ้นพ้นทุกข์ขึ้นนะ อันนี้สิมาว่าช่วยคนได้ ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ได้เหมือนกับช่วยพ่อแม่นะ การเลี้ยงพ่อแม่หรือว่า อะไรนะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะพระเจ้าท่านถึงบอกนะ ต่อให้คุณเอามานั่งไว้บนบ่าเลี้ยงดูอย่างดี หาอะไรให้กินให้อะไรหมด นั่นยังไม่ถือว่าเป็นการทดแทนที่ถูกต้องทดแทนพ่อแม่คือดึงท่านให้เข้าสู่ธรรมะปฏิบัติศีลให้บริสุทธิ์นะให้พ้นทุกข์ได้อันนี้ถึงจะเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่แท้จริงนะ เพราะว่าพ่อแม่อยากกินอร่อยๆอยากกินเนื้อสัตว์ก็ไปหาเนื้อสัตว์ให้กินพ่อแม่ก็เป็นกิเลสก็ติดอยู่นั่นแหละนะติดในเรื่องของการบริโภคอะไรต่ออะไรอยู่ ไม่ได้พ้นทุกข์อะไรได้แต่ดึงพ่อแม่ให้มา หาธรรมะ นะให้มาปฏิบัติธรรมให้ลดละให้ท่านพ้นทุกข์ได้นะอันนี้ที่ถือว่าตอบแทนที่สูงสุดใช่ไหมมันเหนือชั้นกว่าคนจะเข้าใจอย่างนี้ได้แค่ไหนนะอันนี้มาคิดว่าจริงเนาะ ลึกซึ้งจริงๆนะธรรมะเนี่ยนะมันหลายชั้น นะ อีกอันหนึ่งอันนี้มาก็เป็นนักจดนักบันทึกนะเก็บมดนะอะไรดีๆหมด มีคนเขาถามบอกว่า ถ้ามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยคุณจะเอาไหม นะ เป็นยังไง นะปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยระวังนะมันจะไม่มีอนาคตนะ นอกจากไม่มีอนาคตแล้วเนี่ยนะคุณจะหมดเนื้อหมดตัวนะ <laughs> หมดเนื้อหมดตัวไม่พอนะ จะไม่ได้ผุดได้เกิดด้วย <laughs> ไปพุทธเอาไหมอย่างเงี้ย
เอา
เอาเหรอ เอาเหรอไม่กลัวเหรอไม่มีอนาคตเนี่ยนะคือ ไม่มีภพมีภูมิอีกแล้วนะ ชาติหน้าจะไม่ได้เกิดอีกนะ ไม่มีอนาคตแล้วนะหมดอนาคตแล้วนะ <laughs> ก็ดีดีนะ <laughs> มีแต่อนาตรงนะไม่มีอนาคตแล้วนะ จนลูกเดียวเลยจนทั้งชาติเลยแล้วนะ เมื่อวานนี้อะไรนะ ตระกูล
ทายาทตระกูลจนค่ะ
ทายาทตระกูลจน <laughs> มาคุยเรื่องความจนกันเนาะเขาจะมีแต่จะโชว์ความรวยนะ โชว์ความจนโอ้มันกลับกันหมดเลยนะโลกนี้เนาะ นะ แล้วหมดเนื้อหมดตัวแล้วไม่กลัวเหรอนะ หมดเนื้อหมดตัวก็ดีนะหมดเนื้อหมดตัวหมดอัตตาหมดตัวตนนะเนาะหมดจากกิเลส <laughs> ไม่เหลือในกิเลสในใจเราเลยนะเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวหมดตนนะหมดตัวหมดตนนะ แล้วไม่ได้ผุดได้เกิดอ่ะเอาสิ ใครมันจะ
อยากเกิด
คือเราเข้าใจไม่อยากเกิดอยู่แล้วนะ <laughs> <laughs> พูดมันน่ากลัวนะแต่จริงแล้วกลับดีเนาะ ดูสมบอกสำนวนคนเราเนี่ยคิดให้ดีๆนะ เป็นพระอรหันต์ก็ไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วได้นิพพานเลยไม่ต้องมาเกิดอีกแต่ครั้นี้เขากลัวว่าการไม่ได้ผุดได้เกิดคือหมายถึงอะไรรู้ไหมไอ้พวกตกนรกแล้วไม่ได้ผุดได้เกิดไอ้งั้นไม่เอาอยู่ในนรกจะ กระดักดานเลยงั้นไม่ใช่นะ ทีนี้มา อันนี้เป็นเหมือนคติธรรมสโลกนะ เป็นข้อๆไปที่จริงมีเยอะอาตมา ไม่อยากมานั่นมาก คือมาอาตมามาพูดเรื่องสุขเรื่องทุกข์เนี่ยนะการแก้ศิลปะการดับทุกข์เนี่ยนะ ท่านบอกว่าความทุกข์เนี่ยนะความทุกข์เนี่ย ทำให้เรามีความสุขได้ง่ายขึ้น กินง่ายอยู่ง่ายนะความทุกข์ทำให้เรามีความสุขง่ายขึ้นคือถ้าเรากินง่ายอยู่ง่ายมันจะสุขง่ายไงมันจะสุขง่ายนะ แค่คนเรานี่แค่มีปัจจัยสี่พอประมาณนะมีสุขภาพที่ปกติไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีความสุขแล้วก็บอกแค่ไม่สุขมันก็แค่ไม่ทุกข์มันก็สุขแล้วคนเรานะ ง่ายๆนะ ความทุกข์สอนให้เรามีน้ำใจคนที่ขาดแคลนเคยลำบากนะ ย่อมจะ <coughs> มีจิตใจนะ แล้วก็เห็นคนที่ทุกข์ด้วยกัน คนที่รวยคนที่ทุกข์ไม่ค่อยเห็นคนที่มีแต่ความสุขมันไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยมีน้ำใจกับคนที่เขาทุกข์ยากอะไรเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นคนที่ทุกข์เนี่ยจะมีน้ำใจอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเพราะเคยทุกข์มาก่อนนะ อันนี้ประโยชน์ของความทุกข์นะ ข้อปฏิบัติเพื่อที่จะให้จิตใจหรือว่า เกิดความเติบโตทางจิตวิญญาณเป็นไงรู้ไหม เขาบอกว่ามีวิธีนะเป็นการวัดเช็คโดยแล้วว่าจิตใจเราเจริญเติบโตแค่ไหนนะบอกให้ลองสละสิ่งที่เรารักแล้วหวงมากๆเลย ของที่เราสะสมไว้ในอะไรที่มันเราหวงที่สุดนะเรารักที่สุดเราลองให้เขาดูสิที่รู้ว่าโอ้โหมันยากเนาะยาก <laughs> ให้สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราหวงที่สุดลองสละมันออก นะ ให้ทดลองดูว่านะ ให้ทำดีกับคนที่เราไม่ชอบ <laughs> ไอ้คนไหนที่ไม่ค่อยชอบคู่อริคู่ศัตรูคู่อาฆาตนะลองไปทำดีกับเขาสิมันฝืนใจไหมมันยากไหมไอ้นี่ด่ากูซะโอ้โห <laughs> จนเจ็บปวดกระดองใจเลยนะลองไปทำดีกับเขาดูสิ <laughs> มันง่ายไหมเนี่ยมันถึงจะเป็นการวิธีเช็คจริงๆนะเช็ควิมุตติจริงๆเลยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ลองทำงานกับคนที่ร่วมงานกับคนที่เราเกลียดอ่ะโอ้โห มันลำบากน่าดูเลยนะมันจะ แกวะกันเรื่อยเลยนะ ลองกินน้อยไม่ตามใจปาก ไม่จำปากลองตัดลองหัดพลากดูบ้างเราจะรู้ว่าเราติดไม่ติดมันอยู่ตรงที่ว่า ลองตัดดูอะ ถ้าตัดดูแล้วเราไม่รู้สึกว่าอามาทรอะไรกับมันนะแสดงว่าเราก็ไม่ได้ติดอะไรมันมากพยายามพลากหรือว่าตัดดูซิว่าอะไรที่เราอร่อยเราติดเนี่ยจะรู้ว่าเราติดหรือไม่ติดเนี่ยลองอยู่ที่ว่าเราตัดได้ไหมไอ้สิ่งที่เราเคยชอบเคยหลงเคยไหล แต่ถ้าเรายังกินอยู่แล้วบอกเราไม่ติด โอ้อย่ามาคุยเลยนะไม่ได้ติดแล้วกาแฟเนี่ยไม่ได้ติดมันซะหน่อยเลยกินไปงั้นแหละนะ ใส่ต้องกินทุกวันนะ เหล้าเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดแล้วผมกินกันวันละเป๊กเนี่ยนะ ลองตัดดูแล้วมันจะเป็นยังไง คุณกล้าที่จะประกาศความเลวของเราไหม <laughs> ทดลองประกาศความเลวของตนเองและประกาศความดีของผู้อื่นถ้าทำได้อย่างเงี้ยเราจะถือว่าเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมันทำได้ไหมไม่ง่ายนะ แต่ก็ต้องระวังนะไปประกาศความเลวของคนอื่นมันต้องดูกาลเทศะดูบุคคลนะ บางทีก็ไม่ควรไปบอกอะไรเขาเกินไปพูดไปเดี๋ยวมันเอาไปเที่ยวนินทาเอาไปเที่ยวพูดเรื่องเล็กไปเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยนะ สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องประมาณดู โอ้โหมีเป็นสิบสิบข้อ เยอะมาก การฝึก <laughs> ที่เรียกว่าฝึกอย่างอุกฤษเลยนะเนี่ย เป็นเรื่องที่ อุปนิสัยของคนที่ไม่รู้จักความสุขนะ และความสุขง่ายๆที่จริงแค่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือพลิกฝ่ามือเท่านั้นเองคุณจะรู้สึกว่าโอ้ มันไม่ยากเลยกับการที่เราจะทำตัวเองให้พ้นทุกข์ได้ง่ายๆง่ายๆอย่างเช่นยกตัวอย่างอะไร นะเช่นบางคนนะ ตามหาสิ่งที่ไม่มี มัวไปหาแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มีแต่อีกคนหนึ่งเขามีความสุขกับสิ่งที่เขามีอยู่แล้วแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันอยู่ที่คนเรารู้จักคิด อะไรหลายๆอย่างเอาละเดี๋ยวมันจะไปกันยาวนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะโอ้โหชั่วโมงเดียวเนี่ยหายใจไม่กี่ทีหมดเวลาละพูดไปไม่เท่าไหร่ <laughs> นะสำหรับวันนี้นะ ก็ยังเตรียมไว้ไม่ดีเท่าไหร่ยังขลุกขลักบ้างก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังนะ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติการแสดงธรรมไว้เพียงแค่นี้นะเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน
สาธุ
สาธุ